การตรวจการนอนกรนมีหลายขั้นตอนนะครับ ขั้นแรกก็จะต้องมาพบแพทย์โดยที่ ผู้ป่วยเองเนี่ยก็จะมีสาเหตุนำต่างๆกันมา สาเหตุนำที่พบบ่อยที่สุดเป็นเรื่องของ อ่อนเพลียในช่วงกลางวันนะครับ สาเหตุรองรองลงมาเช่น อาจจะมีคนด้านข้าง อาจจะเป็นภรรยาที่นอนด้วย ทราบว่าสามีมีเสียงกรน แล้วทำให้ภรรยาตื่นขึ้นมานอนไม่หลับนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ การที่ผู้ป่วยเนี่ย เขานอนนอนอยู่ดีๆแล้วก็มีการสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนโดยไม่ทราบสาเหตุ ครับ สามอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักๆที่นำผู้ป่วยมาพบแพทย์ หลังจากนั้นแพทย์ก็จะทำการซักประวัติเพิ่มเติมครับเช่นวันหนึ่งคุณนอนกี่ชั่วโมงเวลานอนปกติของคุณเนี่ยคือกี่โมงแล้วคุณตื่นกี่โมง กลางคืนคุณ นอนนอนหลับสนิทเลยไหม ในเจ็ดชั่วโมงที่นอนหลับอยู่เนี่ยคุณคิดว่าหลับจริงๆได้กี่ชั่วโมง บางคนก็จะตอบหมอว่าแค่สามชั่วโมงเท่านั้นนะครับ กลางคืนคุณมีฝันร้ายหรือไม่ มีนอนกัดฟันหรือไม่ นอนดิ้นหรือไม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตื่นในช่วงกลางคืนกี่ครั้งครับ ในทางการแพทย์เนี่ยเราอนุญาตให้คนไข้เนี่ยตื่นขึ้นมาช่วงกลางคืนได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เช่นเป็นการตื่นมาเพื่อปัสสาวะนะครับ สำหรับคนอื่นๆที่ตื่นขึ้นมามากกว่าหนึ่งครั้ง เราก็จะสงสัยว่าอาจจะมีภาวะการนอนที่ผิดปกติ หรือโรคอื่นซ่อนอยู่เช่น อาจจะเป็นเรื่องของเบาหวานที่ทำให้ตื่นขึ้นมาฉี่ปัสสาวะบ่อยหลังจากเราซักประวัติแล้วเราก็จะไปที่ตรวจร่างกาย การตรวจร่างกายนั้นก็ต้องตรวจหลายส่วนด้วยกัน แพทย์อาจจะทำการฟังอัตราการเต้นของหัวใจว่าภาวะมีภาวะ หัวใจเนี่ยเต้นสม่ำเสมอหรือไม่หรือว่าผิดจังหวะหรือไม่นะครับ ฟังปอดว่าปอดมีพยาธิสภาพมีเสียงวีสหรือเสียง crepitation ซึ่งบ่งบอกว่าคุณคุณภาพของปอดเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ปกติหรือไม่ครับ ที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของการตรวจช่องคอ แพทย์ก็จะทำการส่องคอนะครับโดยดูส่วนต่างๆ มากมายเลยเช่นเพดานปากมีลักษณะเป็นอย่างไรสูงหรือว่าต่ำนะครับคนที่มีภาวะเพดานปากสูงก็จะเสี่ยงต่อการนอนกรนง่ายกว่าปกติ ดูที่ลักษณะของฟันนะครับว่าเรียงตัวปกติหรือไม่ คนที่มีคุณภาพช่องช่องปากไม่ค่อยไม่ค่อยดีหรือว่าไม่สะอาดเนี่ยก็จะส่งผลต่อสภาวะการนอนได้เหมือนกัน การเรียงตัวของฟันที่ไม่ดีก็จะทำให้ลิ้นเนี่ยถูกเก็บเอาไว้ในช่องปากได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ทำให้ลิ้นสามารถตกลงไปด้านหลังคอได้ง่ายขึ้นนะครับ ดูต่อมทอนซิลอย่างที่เรียนให้ทราบไปว่าโดยเฉพาะในเด็กสาเหตุหลักก็คือทอนซิลโตอะดีนอยด์โตนะครับ เราก็จะทำการวัดขนาดของทอนซิลด้วยสายตานี่แหละครับแต่ว่าแบ่งออกเป็นเกรดต่างๆตั้งแต่เกรดหนึ่งจนถึงเกรดสี่ ก็โดยที่เกรดหนึ่งเนี่ยก็คือทอนซิลมีขนาดเล็กนะครับเกรดสี่คือทอนซิลเนี่ยใหญ่มากพอจนกระทั่งทอนซิลทั้งสองข้างเนี่ยมามาแตะกันเลยนะครับ มันจะทำให้ทางเดินหายใจของคนเหล่านั้นหรือว่าคนไข้เนี่ยแคบลงนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือดูเรื่องของช่องคอบริเวณว่าง ปกติแล้วเวลาคนไข้อ้าปากเนี่ยเราจะเห็นด้านหลังของคอนะครับ สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านต้องการจะตรวจสอบด้วยตัวเองก็ให้ลองอ้าปากดูว่าเวลาเราอ้าปากเนี่ยเต็มที่แล้ว เราเห็นด้านหลังของคอตัวเองหรือไม่ เห็นลิ้นไก่เต็มอันหรือไม่นะครับ เห็นต่อมทอนซิลของตัวเองหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเห็นครบก็แสดงว่าคุณมีช่องคอที่กว้างเสี่ยงต่อการนอนกรนน้อยลงนะครับ สำหรับเรื่อง Home Sleep Test กับ WatchPAT นะครับ เทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมีความก้าวหน้า สมัยก่อนเนี่ยการตรวจ sleep test ต้องกระทำ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ เนื่องจากเนื่องจากว่าการตรวจ sleep test เนี่ยมันต้องใช้เครื่องขนาดใหญ่แล้วก็อุปกรณ์จำนวนมาก ในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราเลยมีการพัฒนาเครื่องมือให้เหมาะสม สามารถที่จะตรวจวัดเองที่บ้านก่อนที่จะมาพบแพทย์ได้ เครื่องมือเหล่านั้นเช่น Active Watch WatchPAT นะครับ โดยเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยถามว่าความละเอียดในการวัดสมบูรณ์เท่าเครื่องในโรงพยาบาลหรือไม่ ก็ต้องตอบว่าไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ข้อมูลที่ได้จากเครื่องวัดเหล่านี้มากพอมีมากพอที่จะทำให้แพทย์วินิจฉัยโรคการนอนกรนหรือโรคหยุดหายใจในช่วงกลางคืนนะครับ ใครที่มีเครื่องมือที่นี่เหล่านี้อยู่ที่บ้านก็สามารถใช้ได้นำผลเอามาให้แพทย์พิจารณาได้ เพื่อที่จะวางแผนการรักษาต่อไป สำหรับคนที่ไม่มีนะครับในทางทางโรงพยาบาลก็จะมีจัดสรรให้ครับตามความเหมาะสมครับ สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับที่ต้องการเคล็ดลับในการดูแลตัวเองเกี่ยวกับโรคการนอน คือเราคิดว่าเรายังไม่ป่วยพอจนกระทั่งต้องมารักษาที่โรงพยาบาล ทางการแพทย์เรามีเคล็ดลับอย่างไรนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับอันดับแรกเราจะต้องตื่นนอนเป็นเวลาแล้วก็เข้านอนเป็นเวลา นะหรือว่าใกล้เคียงเวลาเดิมมากๆซ้ำๆกันทุกวันนะครับ การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ย คุ้นชินนะครับมีการเซตเวลาเป็นของตัวเองทางการแพทย์เราเรียกว่า bio clock นะครับถ้าเกิดว่า bio clock ของเราสม่ำเสมอโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคการนอนก็จะลดลงนะครับ อันที่สองเป็นเรื่องของสำหรับคนนอนกรน ถ้าเรากรนไม่มากเรามีเคล็ดลับอย่างไรนะครับ ให้ลองนอนตะแคงดูนะครับการนอนตะแคงเนี่ยจะลดอัตราเสี่ยงในการที่ลิ้นเนี่ยของเราเนี่ยจะตกไปด้านหลังของคอนะครับแต่ถ้าท่านนอนตะแคงแล้วก็ยังไม่หายก็แนะนำให้มาพบแพทย์นะครับประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการลดน้ำหนักครับ น้ำหนักเนี่ยส่งผลต่อการนอนอย่างมากสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวที่เกินหรือมีค่า บี เอ็ม ไอ ดัชนีมวลกายสูงกว่า ยี่สิบห้า ขึ้นไปในคนไทย หรือสูงกว่า สามสิบ ขึ้นไปในชาวต่างชาติก็จะเข้าข่าย สิ่งที่เราเรียกว่าโรคอ้วนนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยการลดการที่เราอ้วนเกินไปก็จะส่งผลทำให้ไขมันพอกอยู่ที่บริเวณคอเป็นจำนวนมากไขมันที่พอกเป็นจำนวนมากก็จะดันตัวฐานลิ้นนะครับให้สูงขึ้นแล้วก็ไปกดหลังคอได้ง่ายขึ้น สำหรับตัวช่วงตัวที่อ้วนเกินกว่าปกตินะครับก็จะทำหน้าที่ในการกด การขยายของทรวงอกเนี่ยให้ทำได้ไม่ดีนะครับ เหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อการนอนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่เรากินในระหว่างวันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของชากาแฟน้ำอัดลม หรือมื้ออาหารที่ดึกจนเกินไปนะครับ ในช่วงหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยก็คือ ไม่ควรจะทานอะไรแล้วครับ ถ้าทานจะต้องทานในปริมาณน้อยมากๆหรือทานน้ำแค่ไม่เกิน สามสิบ ซีซี เพื่อที่จะให้การนอนเนี่ยราบรื่น ไม่ไม่สะดุดนะครับไม่ต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะบ่อยๆนะครับ การออกกำลังกายสำหรับคนที่เป็นโรคการนอนแนะนำให้ออกกำลังกายในช่วงเช้ามากกว่าในช่วงเย็นนะครับการที่ออกกำลังกายในช่วงเย็นจะทำให้สารอะดรีนาลีนเนี่ยหลั่งมากจนเกินไปและถ้าใกล้กับการนอนเกินไปจะทำให้เกิดร่างกายตื่นตัวแล้วก็นอนไม่หลับได้ เรื่องอื่นๆเราจะเรียกว่า sleep hygiene หรือ คุณสมบัติที่ดีหรือสุขอนามัยที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการนอนนะครับ เราสามารถทำได้หลายวิธีเช่นการจัดสภาพแวดล้อมในห้องให้มืดเพียงพออย่าให้มีแสงแยงตาในช่วงนอนหลับนะครับ เสียงควรจะเงียบเป็นเสียงที่เงียบนะครับห้องควรจะเงียบพอที่ทำให้เราหลับได้อย่างสนิทนะครับไม่มีเสียงรบกวนแม้ว่าจากทางนอกหน้าต่างหรือว่าเสียงอื่นๆภายในบ้านนะครับ การจัดอุณหภูมิในห้องให้เหมาะสม โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ โดยแต่ละคนเนี่ยต้องการความเย็นหรือความร้อนในระดับที่ต่างกันออกไปนะครับ ให้ปรับตามความรู้สึกสบายได้เลย ครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่หมออยากจะฝากไว้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลตัวเอง ไม่ให้เป็นโรคการนอนหรือว่าโรคอื่นๆที่ร้ายแรงที่จะตามมาครับ